สวัสดีครับ โอ้โห ชื่นใจกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเสียงปรบมือที่ผมรู้สึกตื่นเต้นตื้นตันมากๆเลยทีเดียว วันนี้ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ เรียกพี่หนุ่ยก็ได้นะครับ ก็เป็นรุ่นพี่ของน้องๆ ที่วันนี้น่าจะ มาเล่าเรื่องสื่อสารเรื่องไอทีนะครับ ให้ตรงกับเจตนารมณ์ของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยตั้งใจที่จะผลิตเจ้าของกิจการ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า entrepreneur เนี่ยนะหรือ entrepreneur อะไรต่างๆเนี่ยออกมาเป็นคนที่สร้างสรรค์นวัตกรรมด้วยนะครับ ฉะนั้นไม่ผิดถ้าคุณจบจากที่นี่แล้วคุณจะ ไม่ได้สมัครงานเข้าตามปกติ แต่คุณไปหาทุนประเภทที่เขาเปิดกันเยอะแยะ เมื่อวาน DTAC ก็แจกเงินหลายล้านบาทเขาเรียกว่า DTAC Accelerate เอาไอเดียที่คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ มาคิดให้มันเป็นแอปอะ แล้วก็ไปเสนอขายไปเสนอคือไป present นะครับไป pitch กันมีศัพท์เขาเรียกแบบนั้น แล้วก็ได้เงินนะครับเอาเงินมาปุ๊บก็เอามาตั้งบริษัทได้ ก่อนจะตั้งบริษัทเขาพาไปทัวร์ซิลิคอนแวลลีย์ที่สหรัฐอเมริกา ไปเอาเงินฝรั่งมาอีกนะครับเงินที่เขาเป็นกองทุนพวกส่งเสริมนวัตกรรมต่างๆ ในโลกนี้มี เงินรออยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ บางคนบอกโอ้ทำมาหากินยากมากเลย ปัจจุบันนี้แหมต้องขายครีมต้องอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับบางคนพยายามอยากจะมี IG คนติดตามเยอะๆ จะได้ขายอาหารเสริมบ้างขายครีมบ้างอาหารคลีนอะไรต่างๆ ไม่ต้องลำบากแบบนั้นก็ได้นะครับ คิดที่มัน เปลี่ยนแปลงโลกอะนะครับแล้วก็คิดเป็นนวัตกรรมบริการออกมานะครับมันก็จะมีเงินทุนที่รออยู่นะครับดีใจที่วันนี้ได้เจอเฟรชชี่หน้าใหม่ของศรีปทุมทุกคน ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่รวยที่สุดนะครับ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้คือความพอใจ แต่อย่าพอใจง่าย ตั้งเป้าไว้สูงๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ดร.รัชนีพร พุคยาภรณ์ พุกมาน อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็ในนามของผู้บริหารมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ขอต้อนรับน้องใหม่ทุกคนนะคะ ในรอบที่ 2 ของการปฐมนิเทศก็คือเป็นนักศึกษาใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาในปีการศึกษา 59 นี้นะคะ ก็เรามาอยู่ร่วมกันในรั้วมหาวิทยาลัยศรีปทุม ขอให้อยู่กันอย่างมีความรักความเอื้ออาทร แล้วก็ความที่จะช่วยกันพาไปในสิ่งที่ดี นะคะ อย่าลืมว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเป็นห่วงนะคะ ในการมาใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเมื่อพวกคุณโตขึ้นเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองให้ได้ นะคะค่ะบ่ายนี้จะมีการปฐมนิเทศของคณะที่ทุกคนจะได้เจอกับคณะที่ตนเองเลือกที่เข้าศึกษา ท่านคณบดี ท่านหัวหน้าสาขา ท่านคณาจารย์ตั้งใจที่จะรอรับ แล้วก็พร้อมที่จะอธิบายนะคะค่ะในโอกาสนี้ก็ขอต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ และขอให้ มีความสุขค่ะในการเรียนที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม ขอให้สุขภาพดีแล้วก็ ประสบความสำเร็จใน การศึกษาเล่าเรียนตลอด
น้องๆร้องกันได้ไหมคะ ร้องได้ช่วยกัน ท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางกันที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้แต่ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ใต้ท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึง แสงสุดท้าย